สบายดีพี่น้อง พ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ด มาคนเดียว ทั้งเห็ดเผิ้งเห็ดปวกบ่ออกก็จะว่าเอา จักสิได้เห็ดหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่แม่นถิ่นเฮาเคยหา บ่ฮู้หม่องมันออกเด้ เลาะไปมั่วนี่แหละเนาะ บ่จัก เห็ดกินบ่ได้นะ พ้อเห็ดหยังก็แม่นเอาโลดนะเนาะ เห็ดผีเบื่อบ่เอาแล้ว เห็ดกินบ่ได้ เห็ดผีเบื่อออกหลายพี่น้อง แต่เก่าคันเห็ดผีเบื่อออกหลาย เห็ดอันกินได้กันจะออกหลายคือกัน พ้อกันเนาะ โอ้ย เห็นจักเห็ดเผิ้งอีหยังน้อยๆ นะ รังแดง รังเนี่ยอะไรวะ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง ช่องดอก มาพ้อคนหาพี่น้องเอ้ย ก็เลยมีหมู่ นี่อยู่ในบ่ได้ไกลดอก หัวเถียงป้านุ้ยนี่ แต่ว่าเฮาบ่จักหม่องมันออก เฮาก็เลาะไปมั่วซั่วหั้นแหละ เห็ดหยังคือพี่น้อง ดอกงามแท้เนาะ มันกำลังออกพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวอยากพ้อเห็ดปวกเด้ หาต่ออีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อเห็ดจั่งสิเปิดกล้องให้เบิ่ง มันอึดเนาะ มันบ่ทันได้ออกหลาย มันหากะออก อีกอย่างเฮาก็บ่ฮู้บ่อนมันออกเด้ มันออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย อยากพ้อหลายๆ เด้ เห็ดเผิ้งข้าว เห็นแต่เห็ดอันนี้บ่อนละดอก นี่แหละพอแกงอยู่บ่คันแนวนี้ พ้อหลายๆ เด้ คือสิเก็บม่วน หาต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ย มาดอนที่สองพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าดอนนี่สิได้จักดอก ดอนแรกเลย ใส่เบิ่งดอนแรกเด้ <laughs> พออ่อมน้อยเลย เห็ดขมก็มีนะ เห็ดขม เอาแต่ดอกมัน ดอนแรกอันนี้ กำลังเข้าดอนที่สอง ไปลุ้นนำกัน บ่ได้เห็ดกะสิพาพี่น้องเก็บผักติ้วนี่แหละ บ่เคยมาหาเนาะ บ่จักหม่องมันออกติ ดอนใด พ้อเห็ดจั่งสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งก่อน เห็ดยังบ่พอแกง สะออนมันงาม ผักติ้วขาวซ้ำ บ่มีหยังดอกในกะต่า มีแต่ผักติ้ว สรุปแล้ว ติ้วขาวซ้ำพี่น้องเอ้ย เจอแล้วพี่น้อง ดอนที่สองเฮา ดอกน้อยๆ ดำๆ นี่แหละนี่ ตาบ่ดีก็บ่เห็นซ้ำ โอ้ย มือข่อยก็ได้ ตีนดอกหัก มาก็ได้สองดอกเด้อ ดอนที่สอง อุ้ย ดอกน้อยๆ กำลังเป็น มีแต่ตีน ข่อยเขี่ยถืกมัน ข่อยก็เลยเอาซะ หาก่อน เห็ดเบื่อนี่ออกดีขนาดนี้ เลาะไปเลาะมา มาฮอดห้วยพี่น้องเอ้ย มาฮอดห้วยเสย ควมไปเบิ่งเห็ดปวกก่อน มีแต่เห็ดอยากหา หากบ่เห็น พ้อให้แหน่แม่ ทานให้แหน่ทอน มาคนเดียว หน้าสิเจือกเผือกขาวหุ่งอยู่เนาะ พี่น้องเนาะ มาดอนที่สองได้สองดอก โอ้ย ผักติ้วก็จนเต็มกะต่าเลย โอ้ พาพี่น้องเลาะหลิ้นป่าซื่อๆ แล้วคันแนวนี้ โอ้ย ก็นึกว่าเห็ดซะดอก แท้หมากเดื่อ จังกับเมือกันอย่างเนาะ เลาะหาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจั่งสิเมือ เมือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้เต็มกะต่าแล้ว เมือแล้ว ได้เต็มกะต่าแล้ว นี่ <laughs> ตลกอีหลี ย่างจนเซ บ่ลื่นเก่าเลย ให้เบิ่งอีกรอบ <laughs> ผักได้เต็มกะต่า เมือแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี